อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจอมกินอะไร อ่ะ ยิ้มด้วย เก่ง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 ยิ้มเป็นด้วยเว้ย <laughs> ยังไง มาแต่เช้าเลยนะเมือง โอ้โห ตอนนี้เช้าเช้า ท่านประธานจ๋อก็มาคนเดียว นะกินข้าวโพดละ อ่ะ โอ้โหลมแรงมาก นะลมแรง นะ ยังไงอร่อยป่ะให้ปอกให้ไหม ฮะ ให้หลวงพี่บอยไปหยิบเอามาปอก <laughs> เหรอ
เมื่อกี้มันจะล่อผมอยู่ ดึงถุงให้แท้
อ๋อ เหลี่ยมน่ะมันมึนน่ะทำไมมาแต่เช้าวะฮะ ไปไหนมาแต่เช้า
หิว
หิวเหรอ
เห็นว่าอยู่นู่นเขาเปิดเพลงรบกวนก็เลยมาแต่เช้า
เออ อ๋อเนาะ อร่อยป่ะ
เขาเปิดเพลงรบกวนก็เลยตื่นแต่เช้าเลยมาแต่เช้า
เฮ้ย ไปของผ้าไปตีของไป พอจะสวดมนต์อีกไอ้ แหมไม่ต้องมองหน้ากูดอก เฮ้ยไม่ได้ชิงดอก อากาศเย็นๆยามเช้านะ สวัสดีหลวงพ่อจ๋อคุณโยม ยามเช้า วันนี้วันคริสต์มาสเอ๊ะเอาโบผูกไอ้จ๋อเนาะวันคริสต์มาส <laughs> เอาหมวกซันต้ามาใส่ด้วย ให้เลยแหละคุณอ้วนๆอย่างนี้นี่ได้เลยแหละ <laughs> นั่นเดียวโอ้โห คุณลุงจ๋อ นะ <laughs> ให้หลวงพี่หมีมาจับใส่ ไงอร่อยป่ะโอ้โหดูจับถือด้วยเท่เลยนะ ตั้งหมดเท่ๆโยมจับกินแบบเท่ๆเลยจ๋อ นะให้เจ้าอ้วน เอ้ยอร่อยไหมลูก นะมากินแต่เช้าเลยคุณโยมนะมากินแต่เช้าเลยนะมากินอันนี้พระให้กินแต่เช้าคุณโยม อาตมาภาพก็เลยเอา อันนี้ให้โอ้ลมดู ลมแรงมากนะ ลมแรง กินไป แซ่บแซ่บแซ่บ ดูหน้าตามันดู กินแล้วก็มองดูหมานะโยมนะ กินอะไรต่อเอา เอาไหนอิ่มละ <laughs> แสดงว่ามากินอันนี้แต่เช้าแล้วคุณโยมหนาวด้วยเอา จะเอาไงต่อจะกินอะไรจะไปยังไง ฮะ จะเอายังไงเนี่ยวันนี้วันคริสต์มาสด้วยเนี่ย เอาไปละไปไหนต่ออีกเว้ย ไปละโยมเดินไข่ปัดไข่เพ่งเลย จะไปกินอะไรอีก นะ <laughs> ท่านประธานจ๋อขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เลย ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไหม ฮะ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ ได้ขี่ไปเที่ยวหาสาววันคริสต์มาสไป <laughs> นะจ๋อ อิ่มไหมล่ะลูกฮะ อิ่มละ เอ้ย เจ้าจ๋ออ้วนเอ้ย เอาไปแล้วโยมเจอไอ้ทิงมาไปแล้วไปแล้ววิ่ง อ่างจุดตูดไปแล้วโยมไปแล้ว <laughs> เอาไปไหนวะจ๋อ ไปแล้วโยมไปแล้ว <laughs> เจอหมา เจอเจ้าทิงมาโยมไอ้เจ้าหมาดำ เจอหมาดำมาไปเลย จ๋อก็ ไปแล้วโยมนะ <laughs> หนีเลย นะต่อเอามานั่งตัดมอสอีกนะ นั่งสบายลมดูลมนะโยมลมแรงมากเลยอ้าว bye bye จ๋อ FC bye bye ยามเช้าโยมดูนะว่าหนาวไม่หนาวลมแรงไม่แรงนะคุณโยมนะ ดูเอาก็แล้วกัน ว่าลมแรงไม่แรงไปละ นะ <laughs> ไม่ฟังแล้วไม่ฟังเสียงอะไรละนะเราก็เชิดตามไป นะไปง้อ <laughs> เพราะว่าไอ้เจ้าทิงมันวิ่งตามหลวงตามานะ ตามหลวงตาเชิดมาอยู่ <laughs> อิ่มแล้วอ่ะ นั่ง เหงา นั่นเลย <laughs> จ๋อ ป่ะฉันเช้าดีกว่าเรา <laughs> ไปละไปละ เข้าป่าแล้วเว้ย วันนี้เข้าป่าเว้ย